ขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้กลุ่มของเรานะครับ กลุ่มอาชีวะปกป้องชาติและราชบัลลังก์นะครับ เรารวมพี่น้องอาชีวะจากทั่วประเทศนะครับ วันนี้เราออกมาและบางคนก็ไม่สามารถมาถึงได้ เนื่องจากโดนสกัดนะครับ
พวกเราเป็นพลังบริสุทธิ์นะครับ เราออกมาเพื่อปกป้องนะครับ สถาบันของพวกเรานะครับอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ เรา เรียนกันมานะครับ แต่ ย่าตายายนะครับ สอนเรามานะครับว่าศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ไปไหน
พี่น้องวันธพานจ๋าตอนนี้ชาติวิกฤตแล้วเพราะรัฐบาลแน่จริงครับก็แพงข้าวของก็แพง